สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาพ้อกันกับในช่วงแรกค่ะของมื้อวันที่10ค่ะเดือนสิงหาคมนะคะปีพุทธศักราช2568นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้นะคะแอดพาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะ จากหลวงพี่ดีกว่าเดานะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้เป็นแนวทางตำลาวค่ะพี่น้องคะงวดที่ผ่านมาแนวทางของหลวงพี่นี่บ่ได้ลงคลิปเด้อค่ะพี่น้องเด้อบ่ได้ลงคลิปนะคะส่งเข้าไปในกลุ่มไลน์แนวทางของหลวงพี่แล้วเขามาเป็น95ตรงๆนะคะแล้วก็3ตัวมาตัวนะคะเขา2ตัวก็คือ9กับ5นะคะพี่น้องคะพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในกลุ่มเนาะคือสิเห็นอยู่นะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอาเมื่อนี้นะคะแนวทางตำลาวนะคะของหลวงพี่ดีกว่าเดาค่ะสิได้มาเป็นตัวใด พ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะหลวงพี่
เจริญพรแอดมิน
ค่ะ
มีเสียงลมดังปุ๊บปุ๊บปุ๊บบ่
บ่มีค่ะ
มีเปิดพัดลม ฮ้อนไหม
บ่มีนะคะหลวงพี่
โอ้ มันลาวพัฒนางวดที่ผ่านมาผมเน้นถืกเว้ย
ค่ะ
เน้น93กับ95นะมันมา95นะ
หลวงพี่ข้าหน่อยไปเอาปากกาข้าวนึงค่ะ ค่ะ
ที่สังเกตว่าตะกี้แต่ก่อนนั่นหลวงพี่มีเลขวิ่งลูดมันบ่ลาวพัฒนามันบ่
ค่ะ
ต่อมาหลวงพี่ก็เลยทำเป็น บ่วิ่งบ่ลูดสูตรฟรีสไตล์นะ
ค่ะ
เฮ็ดคือกันกับรัฐบาลไทยไปเลยนะ
ค่ะ
จับคู่มาเลยซะเด้บ่วิ่งบ่ลูดนะ
ค่ะ ค่ะ
วันที่11สิงหานี่ลาวพัฒนาก็ ไม่วิ่งไม่ลูดไม่เด่น
ค่ะ
3ตัวจดเลย
ค่ะ
805
805ค่ะ
853
853ค่ะ
852
852ค่ะ
2ตัวมี85
85ค่ะ
36
36ค่ะ
86
86ค่ะ
81
81ค่ะ
82
82ค่ะ
17
17ค่ะ
ทำไมตัวเลขมันเป็นอย่างนี้มันเป็นสูตรมันมีหลวงพี่มีเทคนิคส่วนตัวในการจับคู่
ค่ะ
แล้วก็3ตัวมาตัว
ค่ะ
9 8 3
983ค่ะ
มาตัวชัวร์
ค่ะ
ฟัน2ตัวเน้น2ตัวเน้น
ค่ะ
งวดนี้ขอ เน้น3คู่ ลาวพัฒนา เน้นไปที่85
85ค่ะ
35
35
86
35มีอยู่ติหลวงพี่ คือมีแต่36บ่แม่นบ่คะ
นี่นะ ตั้งใจให้ถามนะนี่
โอ้ค่ะ โอ้เพิ่นว่าอยากให้เฮาถามตัวนี้เนาะ
คือที่แรกนะ
ค่ะ
ที่แรกนั่นที่หลวงพี่ส่งมาให้เจ้านี่หลวงพี่เริ่มไอ้ ตัว35พอเวลาเน้นหลวงพี่ก็เลยเอามาใส่เป็นตัวเน้นไปเลยก็ได้เลข35
อืม โอ้ค่ะ
มันก็เลยไม่มีอยู่ในสองตัวที่ว่ามาแล้วก็มาเน้นอีกทีแต่มันมีอยู่ในผู้เน้น
อ๋อ
เอาเป็นว่าไม่ต้องสงสัย
จ้ะ
ไม่ต้องสงสัยขอให้ทำตามแค่นี้พอนะ
จ้ะค่ะ
นั่นนะสามคู่
ค่ะ
นะส่วนสามตัวนั่นก็เอาไปเบิดนะ ต้นเป่งนะลาวพัฒนา
ค่ะหลวงพี่คะ
ขอให้โชคดีเด้อ
ค่ะหลวงพี่ ขอบคุณค่ะกราบนมัสการค่ะ สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพี่น้องคะแนวทางจากหลวงพี่ดีกว่าเดานะคะเอาแนวทางของหลวงพี่มื้อนี้นะคะ จับคู่ค่ะพี่น้อง805นะคะพี่น้องคะ805 853 852นะคะ85 36 86 81 82 17 35นะคะพี่น้องคะหลวงพี่เราก็เน้นไปที่85 86กับ35นะคะพี่น้องคะ3ตัวมาตัวนะคะ983เด้อค่ะพี่น้องเด้อเอาจังไรก็อย่าลืมนะคะแคปหน้าจอเอาไว้พร้อมนะคะสำหรับแนวทางจากหลวงพี่ดีกว่าเดานะคะแนวทางต่ำเล่าแรงนี่นะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอค่ะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้ค่ะสำหรับแนวทางตำลาวแรงนี่นะคะแนวทาง จากหลวงพี่ดีกว่าเดานะคะพี่น้องคะอย่าลืมนำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะนำไปพิจารณาเบิ่งนะคะช่วงนี้แนวทางของหลวงพี่เป๊ะปังนะคะพี่น้องคะเพราะว่าสิเป็นตำลาวหรือว่ารัฐบาลไทยเนาะพี่น้องรัฐบาลไทยของหลวงพี่นี่ก็บ่ใช่ย่อยที่พี่น้องรัฐบาลไทยของหลวงพี่นี่เขาทั้งบนทั้งล่าง50 52บนเป็นบนล่างเป็นล่างไม่ได้กลับด้วยนะคะไปพี่น้องคะ ตำลาวคือกัน งวดที่ผ่านมาเนาะ เขาถือโตพอดีหลวงพี่เราเน้นให้95นะคะพี่น้องคะเน้นให้95เนาะแต่ก็ส่งเข้าไปในกลุ่มนั่นแหละพี่น้องคะ พ่อพี่น้องในกลุ่มเพิ่นก็สิเห็นอยู่เพิ่นก็สิรู้ว่าเบิ่งด้วยนี่บ่ได้ตัวนะคะก็เว้าตามความจริงไปเลยนะคะแนวทางของหลวงพี่แล้วเขามาเป็น95ตรงๆค่ะพี่น้องคะเขามาเป็นลางเนาะค่ะพี่น้องเนาะ สำหรับเดี๋ยวแอดเบิ่งในไลน์นะคะที่หลวงพี่เราส่งมาให้เนาะสำหรับ3โตมาโตเนี่ย หลวงพี่เราให้495นะคะกับเข้า9กับ5 3 ตัวมาตัวนี้ก็โอเคอยู่ดีพี่น้องเดินดีอยู่นะคะไปพี่น้องคะ เอานำไปพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะสำหรับแนวทางตำลาวของหลวงพี่ดีกว่าเดานะคะไปพี่น้องคะ ชอบก็จัดนะคะพี่น้องชอบก็จัดเลยนะคะพี่น้องคะรัฐบาลไทยของหลวงพี่แล้วก็ลงไปแล้วนะคะพี่น้องคะแต่ว่าก็สิติดตามอีกเทื่อนึงคือโค้งสุดท้าย นะคะพี่น้องคะโค้งสุดท้ายให้หลวงพี่เราเน้นย้ำให้อีกรอบนึงเพราะว่าก็ลงไป มันโดนเนาะบางเทื่อพี่น้องอาจสิลืมสินะพี่น้องคะอันในโค้งสุดท้ายนี่อาจสิเป็นตัวเก่าแต่ว่ามาทบทวนอีกเทื่อนึงสำหรับพี่น้องที่เบิ่งไปก่อนอาจสิลืมนะพี่น้องคะก็เลยสิ โทรหาหลวงพี่อีกอยู่ดอกค่ะพี่น้องคะอีกเทื่อนึงคือถ้าบ่เป็นวันที่14กับ15เนาะพี่น้องเนาะเอามื้อนี้นะคะแรกนี้ก็นำไปพิจารณาเบิ่งนะคะพี่น้องอยากให้เบิ่งรู้ได้ติดตามแนวทางของอาจารย์ท่านใดของเซียนท่านใดอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาในเด้อพี่น้องเด้อคอมเมนต์นะคะเข้ามานะคะว่าอยากให้เบิ่งรู้ได้ติดตามของผู้ใดแอดก็สิได้ลัดคิวติดตามให้ก่อนนะคะพี่น้องคะมื้อนี้ ฝนก็ตกคือเก่าแหละพี่น้องตกลิ้น ตกบ่แห้งดอกค่ะพี่น้องคะตกลิ้นเนาะพี่น้องก็หน้านี้ก็หน้าฝนก็ธรรมดาฝนตกนะคะพี่น้องคะเอาพากันเป็นจังไดแน่ไปพี่น้องพากันฝันดีไป ตั้งแต่คืนวันที่1มาฮอดมื้อนี้พากันได้ตัวใดไปพี่น้องหยิบจับลอตเตอรี่ตัวใดได้ไปคะพี่น้องคะจับเอาไว้จักคู่จักหยังไป เบิ่งเรื่อยๆว่าท่านได้จับดอกค่ะพี่น้องคะบ่ทันได้จับ บ่ทันได้ ซื้อหาไว้อยู่รัฐบาลลอตเตอรี่นะคะบ่ทันได้ซื้อไว้อยู่ค่ะพี่น้องคะ อีกจักนาทีล่ะ อีก2 นาทีนะคะพี่น้องคะอีก2 นาทีเนาะสิได้สิเต็มคลิปหันหน้าพี่น้อง แต่ก็โทรไปหาหลวงพี่ช่วง ประมาณเท่าใดล่ะทุ่มหนึ่งนะคะทุ่มหนึ่งก็เลยลงคลิปให้หลวงพี่นะคะเพราะว่าช่วงนี้เข้าพรรษาเนาะหลวงพี่แล้วก็ได้พาพ่อออกแม่ออกเพิ่นทำวัดอะนะคะไปพี่น้องคะบางเทื่อก็โทรไปหลวงพี่แล้วก็ ทำภารกิจของสงฆ์อยู่กวดตาดกวดหยังนั่นล่ะพี่น้องกวดตาดกวดหยังแล้วก็ทำวัดทำหยังนะคะไปพี่น้องคะแต่ว่าอันคลิปนี้แอดโทรไปหาหลวงพี่ตอนที่หลวงพี่เราทำวัดแล้วๆนะคะ สงน้ำสงหยังแล้วๆนะคะไปพี่น้องคะ เอาพี่น้องมีซ้ำนี้เด้อค่ะเด้อสำหรับแนวทางแรกนี้นะคะแนวทางตำลาวของหลวงพี่ดีกว่าเดานำไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องค่ะสำหรับการรับชมรับฟังค่ะขอบคุณขอบคุณแนวทางจากหลวงพี่ดีกว่าเดาด้วยนะคะพี่น้องคะแอดกสิได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันใหม่กับแอนในคลิปหน้านะคะพี่น้องคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ